ก็สวัสดีนะครับผม ก็คลิปนี้นะครับเนาะก็ต่อจาก งานที่แล้วนะครับ อ่านี่นะครับงานที่แล้วเนาะ อ่ะก็สอบกลางภาคไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ มาสัปดาห์ต่อไปนะครับ การเขียนภาพไอโซเมตริกนะครับจากภาพฉายออโธกราฟิกนะครับ อ่ะเราก็จะมีภาพฉายนะครับมาให้เนาะ อ่าแล้วก็ให้หัดทำกันนะครับ และวิธีการทำนะผมจะมาสอนสัก อ่าสองรูปก็แล้วกันเนาะ นะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับเนาะก็อาทิตย์นี้นะครับก็สอน ให้มองภาพฉายแล้วก็มาทำรูปภาพสามมิตินะครับ อ่ะนี่เนาะ ในนั้นไม่มีขนาดให้นะครับอันนี้เป็นขนาดให้เรียบร้อยนะครับ ก็จะทำรูปที่หนึ่งให้ดูเนาะรูปที่หนึ่งกับรูปที่สามให้ดูนะครับ อ่ะวิธีการเนาะวิธีการแบบคร่าวๆนะครับ เดี๋ยวให้มันเล็กลงสักนิดนะครับ อ่ะรูปที่หนึ่งนะครับ อ่ะวิธีการทำเนาะก็เหมือนเดิมนะครับ อ่าเราก็จะมาเลือก เลือก สาม ดี นะครับอ่า setting มาที่ สาม ดี นะครับ เลือก สาม ดี เสร็จก็มาเลือกมุมมองนะครับว่าจะเอา เอาด้านไหนนะครับอ่าผมเอาอันที่สองเนาะ เอส อี isometric นะครับ อ่ะเสร็จแล้วเนาะ วิธีการสร้างนะครับเราก็จะมา ดูนะครับว่า ความ กว้างความยาวความสูงเท่าไหร่เนาะเราจะสร้างเป็นกล่องบล็อกขึ้นมาก่อนนะครับ ในรูปนี้เนาะก็จะเป็น ความกว้างที่ ที่ นี่นะครับก็สิบห้าบวกสี่สิบห้านะครับก็เป็น หกสิบเนาะ ความยาวนะครับความยาวก็สามสิบ สามสิบ เจ็ดสิบห้านะครับความยาวเจ็ดสิบห้าอ่ะก็ทำรูปบล็อกขึ้นมาก่อนเนาะทำรูปกล่องขึ้นมาก่อนคลิกคำบล็อกนะครับ อ่าเสร็จแล้วก็ศูนย์คอมมาศูนย์ enter นะครับ อ่าเสร็จแล้วก็พิมพ์ค่าของแกน x นะครับ หกสิบ คอมมานะครับ เจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบห้า enter ความสูงนะครับนี่เนาะความสูงห้าสิบ enter อ่ะได้บล็อกมาแล้วนะครับอ่าผมจะเปลี่ยน เปลี่ยนรูปนะครับในการมองเนาะอ่าจะเปลี่ยนเป็น hidden นะครับ อ่ามันจะได้ ลากเส้นได้ง่ายนิดนึงนะครับ อ่ะได้รูปมาแล้วเนาะเราก็จะทำการมองรูปนะครับ ว่าเราจะ ตัดจะลบแบบไหนนะครับ อ่ามอง front view ออกไหมครับอ่าต้องมองร่วมกันเนาะ front top side นะครับ อ่ะก็คือลักษณะของรูปเนาะที่มองเด่นและง่ายที่สุดก็คือเนี่ย top view นะครับ ลักษณะด้านบนจะเป็นอย่างนี้เนาะ ทางนี้หายไปทางนี้หายไปนะครับ อ่า side view ก็คือมองเข้ามาทางด้านนี้นะครับ อ่าก็จะมีตรงนี้เนาะกับตรงนี้นะครับ เราไม่รู้เนาะว่าจะตัดจะอะไรก็มองที่ top view นะครับเนี่ยมอง top view ง่ายสุด สร้างรูปที่ top view เลยนะครับ เป็นลักษณะอย่างนี้เนาะ แล้วเราจะทำการ place pull มันลงไปนะครับ ง่ายนิดเดียวเนาะรูปนี้ทำไม่ถึง สาม นาทีก็เสร็จแล้วนะครับ อ่ะเริ่มเลยนะครับเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำเป็นลักษณะรูปอย่างนี้เนาะ อ่ะเข้าคำสั่งลายนะครับ อ่าเลื่อนมาที่มุมเนาะแล้วก็ลากมานะครับ อ่าเนี่ยลากมาพอมันเป็นตัวเลขก็พิมพ์ได้เลยนะครับสิบห้านะครับขนาด สิบห้า อ่าความลึกนะครับความลึกเข้าไป สามสิบนะครับ อ่ายาวออกมา สี่สิบห้านะครับ อ่าแล้วก็ ถ้าขี้เกียจคลิกใหม่นะครับคุณก็ลากมาอย่างนี้แล้วก็พิมพ์ระยะได้เลยนะครับสิบห้า อ่าแล้วก็เลื่อนมานะครับสี่สิบห้านะครับ อ่าความยาวสามสิบนะครับ แล้วกด อี เอส ซี ออกไปนะครับ อ่าถามว่าเอาดูตรงไหนนะครับนี่นะครับสิบห้าเนาะเนี่ยจากนี้มานี่สิบห้านะครับ แล้วก็ความยาวตรงนี้เนาะสี่สิบห้า อ่าความยาวตรงนี้สามสิบนะครับเนาะดูประกอบกันนะครับ Front View Top View Side View อ่าพอเสร็จเรียบร้อยนะครับผมจะใช้คำสั่ง Place Pull นะครับคลิกที่คำสั่ง Place Pull เสร็จแล้วก็มาคลิก ตรงนี้เนาะเนี่ยส่วนว่างๆเราจะตัดทิ้งนะครับเนี่ยสองอันนี้นะครับเราจะทำการตัดทิ้งตัดลงไปเลยนะครับ อ่าคลิกนะครับเลื่อนลงมาคลิกวาง คลิกเลื่อนลงมาคลิกวางเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็สามารถทำรูป สามมิติขึ้นมาได้แล้วนะครับ อ่ะอันนี้หนึ่งรูปนะครับ อ่ะเสร็จแล้วผมจะเลื่อนไปวางก่อนนะครับเลื่อนไปวางที่อื่นก่อน อ่ะเลื่อนวางอย่างนี้ก่อนนะครับ อ่ะเสร็จแล้วเราจะทำรูปที่สองนะครับ อ่าทำรูปที่สอง นะคือรูปนี้นะครับ ทำไมต้องเลือกทำรูปนี้ทำไมไม่ทำรูปนี้นะครับ อ่าเพราะว่ารูปนี้เนาะมันเป็นวัตถุชิ้นเดียวกันนะครับเหมือนลักษณะรูปแรกเลยนะครับเป็นวัตถุชิ้นเดียวกัน อ่ะอันนี้เป็น วัตถุคนละชิ้นนะครับ อ่าถ้าดูรูปเนาะ มันมีเส้นครบหมดเลยนะครับเป็นวัตถุคนละชิ้นเราจะต้อง สร้าง สร้างรูปแล้วก็มาประกอบกันนะครับ อ่าลุยเลยนะครับก็เหมือนกันนะครับสร้างเป็นบ้องอ่าสร้างเป็นบล็อกสร้างเป็นกล่องขึ้นมาก่อนเนาะ ดู ความกว้างความยาวความสูงนะครับกว้างยาวสูงเนาะ อ่ะคลิกที่คำสั่งบล็อกนะครับ ศูนย์ ศูนย์นะครับ อ่าก็เริ่มจากแกน x แกน y เป็นศูนย์เนาะ อ่าเสร็จแล้วนะครับแกน x สามสิบ สามสิบนะครับก็คือหกสิบอ่าหกสิบ คอมมา อ่าความยาวหกสิบเหมือนกันนะครับ อ่าพิมพ์ไปหกสิบ enter นะครับความสูง ยี่สิบ บวกกับ สามสิบเนาะก็เป็น ห้าสิบนะครับอ่าห้าสิบ enter นะครับ อ่าเสร็จแล้วนะครับเราจะทำยังไงนะครับดูรูปเนาะ อ่ารูป top view นะครับก็คือเนี่ยมีสี่เหลี่ยมตรงนี้หนึ่งรูป มีสี่เหลี่ยมตรงนี้อีกหนึ่งรูปเป็นสามรูปนะครับ อ่าพอมามอง front view ปุ๊บนะครับอ่า รูปตรงนี้เป็นสี่เหลี่ยมนะครับมีความสูงยี่สิบเนาะอ่ารูปด้านหลังตรงนี้นะครับ มีความสูงเท่ากับ สามสิบห้านะครับนี่เนาะ อ่าพอมาดู side view ปุ๊บเนี่ยมองด้านข้างเข้าไปนะครับเนี่ย เราก็จะเห็นเนี่ยนะครับ ว่าอันนี้ หนึ่งรูปหนึ่งรูปหนึ่งรูปนะครับนี่เนาะ อ่าก็คือจะมีรูปนี้ กล่องความสูงครึ่งหนึ่งนะครับความสูง ก็คืออันนี้นะครับความสูงทั้งหมดเลยเนาะ อ่าแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งขวามือนะครับก็จะมีรูปกล่องสี่เหลี่ยม ความสูงยี่สิบอ่ารูปนี้ อีกกล่องหนึ่งนะครับความสูง สามสิบห้านะครับอ่าเราจะทำรูปกล่องนะครับเดี๋ยวผมตัดครึ่งไปก่อนนะครับ อ่าสามสิบเนาะ อ่าถ้าไม่เป็นการงงก็มาเลื่อนมาที่มุมนะครับเลื่อนมา พิมพ์สามสิบนะครับ อ่าเลื่อนมานะครับแล้วก็พิมพ์ ความยาวเนาะหกสิบ อ่าเสร็จแล้วก็ เพจพูลทิ้งไปก่อนนะครับ ปึ้ง ทิ้งไปก่อนนะครับหนึ่ง อ่ะก็คือได้รูปนี้หนึ่งรูปแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาทำสองรูปนี้เนาะ อ่ะเข้าคำสั่งบล็อกนะครับคลิกตรงไหนก็ได้นะครับคลิก อ่ะความกว้างความยาวนะครับสามสิบเนาะ สามสิบ คอมมาสามสิบนะครับ ความสูงอันแรกยี่สิบนะครับนี่เนาะกล่องนี้ยี่สิบ เราก็ใส่ไปยี่สิบ enter อ่าความสูงของกล่องที่สองนะครับ กว้างคูณยาวเท่ากันเนาะ อ่าสามสิบ อ่าเดี๋ยวแป๊บ <laughs> อ่ามาคำสั่งบล็อกนะครับ คลิกนะครับ สามสิบคอมมาสามสิบนะครับ enter ความสูงนะครับยี่สิบบวกสิบห้าก็เป็นสามสิบห้านะครับ enter อ่าเสร็จแล้วก็ทำการ move นะครับ move มาวางเนาะ อ่าคลิกที่รูปนะครับคำสั่ง move จุดอ้างอิงเนาะเลือกจุดอ้างอิงอ่ะผมเลือกมุมนี้นะครับอ่าคลิกมาวางที่มุมนี้นะครับมันจะได้ชนกันพอดีเนาะเนี่ยนะครับ อ่าเสร็จเรียบร้อย ก็คือได้รูปนี้แล้วเนาะกล่องรูปนี้ความสูงยี่สิบอ่ะกล่องนี้นะครับ เข้าคำสั่ง move อ่าผมเลือกมุมนี้นะครับ อ่าเลือกมุมนี้เนาะ อ่าคลิกเลือกจุดอ้างอิงอ่ามาวางที่มุมนี้นะครับ อ่าพอดีกันนะครับ อ่าเราก็จะได้รูปสามมิตินะครับรูปนี้ขึ้นมาเนาะ เนี่ยนะครับ หนึ่งกล่องสองกล่องสามกล่องนะครับอันนี้ความสูงที่ยี่สิบอันนี้ความสูงที่สามสิบห้านะครับ อ่ะก็คือเสร็จเป็นที่เรียบร้อย อ่านิสิตอาจจะงงเนาะอาจจะงงว่าอ่ะทำไมต้องทำเป็นรูปกล่องอ่ะเดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับ อ่าเดี๋ยวผม copy ออกมาให้ดู อ่าอันนี้มันเป็นวัตถุแยกชิ้นกันนะครับ เป็นวัตถุแยกชิ้นกันอยู่เนาะถ้ามันไม่แยกชิ้นแล้วทำไง อ่าผมเข้าคำสั่งนี้นะครับคำสั่ง อ่าคลิกเลยนะครับเนาะ คำสั่ง union นะครับคลิกเพื่อจะรวมนะครับรวมวัตถุ อ่า enter นี่เนาะพอมันรวมปุ๊บเนี่ยเส้นตรงนี้มันหายไปนะครับ เส้นตรงนี้หายไปนะครับมันไม่มีนะครับแต่ในรูปภาพมันมีนะครับ ก็คือมันเป็นวัตถุคนละชิ้นนะครับกล่องคนละชิ้น ก็คือไม่สามารถรวมกันได้เนาะแต่ทีนี้มันน่าจะเป็นงานเชื่อมนะครับคือกล่องรูปนี้รูปนี้รูปนี้นะครับเป็นงานเชื่อมเนาะ อ่าก็เลยมีเส้นให้เห็นเนาะแต่ถ้าเราทำการยูเนียนนะครับ รวมกล่องเข้าไปปุ๊บเส้นมันจะไม่มีนะครับ อ่าเนี่ยเส้นไม่มีนะครับ ก็ เอาไว้พิจารณาก็แล้วกันเนาะนะครับ เผื่อทำไปแล้วอ้าวเส้นไม่มีเวลาไปฉายรูปปุ๊บนะครับทำเป็นภาพฉายปุ๊บเนี่ยมันจะผิดเนาะ อ่าก็จะสร้างแบบไหนก็ดูเอาเองนะครับ อ่า เนาะไม่เหมือนกัน อ่าคลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะมันยาวแล้วนะครับเดี๋ยวจะน่าเบื่อเนาะ อ่ะก็ลาจากกันไปก่อนนะครับนี้นะครับหวังว่าจะได้ประโยชน์กับนิสิตนะครับแล้วก็ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมเข้ามารับดูนะครับสวัสดีครับผม